สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลินซึ่งในตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษอีกแล้วครับก็เพราะว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับขอมาอีกแล้ว แน่นอนครับในเมื่อท่านผู้ชมขอมาผมก็จัดให้และตอนนี้ก็เป็นตอนยาวตอนหนึ่งครับแต่ก็ไม่ยาวมากความยาวของเนื้อเรื่องตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับซึ่งก็คือชาลี แชปลินตอนลงละครสัตว์นั่นเอง อ่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย ที่คณะละครสัตว์แห่งหนึ่งครับก็มีการแสดงโชว์ไม่ว่าจะเป็นตัวตลกแล้วก็มีสาวสวยนะครับขึ้นอยู่บนหลังม้า ซึ่งเธอก็คือนางเอกนั่นเองครับ ซึ่งพอดูแล้วการแสดงของเธอนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกใจพ่อของเธอ ซึ่งพ่อของเธอก็เป็นเจ้าของคณะละครสัตว์นะครับพอเจ้าของคณะละครสัตว์เห็นลูกสาวตัวเองเล่นไม่ได้ถูกใจตัวเอง ก็ด่าลูกใหญ่เลยครับจับกระชากแล้วก็ผลักลงกับพื้นแถมลงโทษโดยการอดอาหารอีกด้วยแม่พ่ออะไรก็ไม่รู้โหดจัง แถมช่วงนี้การแสดงละครสัตว์ก็ซบเซาลงครับแถมตัวตลกในคณะละครสัตว์ก็เล่นไม่ค่อยจะดีด้วย ทำเอาพ่อนางเอกนี่โกรธไล่ด่าลูกน้องกระจายเลยตัดมาที่ด้านนอกโรงละครสัตว์นะครับก็มีการแสดงหุ่นบ้านตุ๊กตาคนก็มามุงดูกันบานเลยครับไอ้คนเยอะๆแบบนี้แหละมักจะมีมิจฉาชีพมาแฝงตัวอยู่แล้วก็มีจริงๆด้วยครับมีโจรนักล้วงคนหนึ่งก็ล้วงกระเป๋าลุงที่อยู่ด้านหน้าตัวเองแล้วก็แอบเอาของที่ตัวเองล้วงมาเนี่ยยัดใส่กระเป๋าชาลีไว้ครับพอลุงเจ้าของกระเป๋ารู้ตัวนะครับว่าโดนล้วงก็โวยใส่โจรเลยครับแต่โจรก็ฉลาดนะครับเพราะว่าเอาของเนี่ยแอบไปให้ชาลีเรียบร้อยแล้วโจรก็เลยท้าให้ค้นตัวนะครับซึ่งแน่นอนครับลุงหายังไงก็หาไม่เจอและต่อมานะครับโจรก็จะเอากระเป๋าตังค์ที่ตัวเองแอบซุกไว้กับชาลีเนี่ยเอากลับคืนมาซึ่งชาลีมันก็ไม่รู้ตัวนะครับชาลีก็เดินไปตรงที่ซุ้มอาหารนะครับเพราะว่าเขาเองก็หิวโดยชาลีนี่เป็นคนไร้บ้านนะครับเงินก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนก็ไม่มีก็เลยต้องอาศัยหลอกกินขนมเด็กอย่างนี้แหละครับพอโจรนักล้วงกำลังจะเอาของจากกางเกงชาลีนะครับก็โดนตำรวจจับคาหนังคาเขาและตำรวจก็ถามชาลีนะครับว่ามีของอะไรหายไหมชาลีก็แปลกใจเลยครับอ้าวกระเป๋าตังค์นี่มันไม่ใช่ของตัวเองนี่หว่ามันมีมาได้ไงวะเขาก็บอกไปนะครับว่าไม่มีอะไรหายแต่ชาลีก็ไม่ยอมบอกตำรวจนะครับว่ากระเป๋าตังค์นี่ไม่ใช่ของเขาเองแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโจรคนนี้ก็โดนตำรวจจับอยู่ดีครับแต่โจรก็ดิ้นหลุดตำรวจก็วิ่งไล่ในระหว่างนั้นเองนะครับบักชาลีที่ได้ตังค์มาเนี่ยก็สั่งของกินซะเปรมเลยแต่พอดีลุงเจ้าของกระเป๋านะครับก็มาปะกับชาลีเข้าเขาก็จำนาฬิกากับกระเป๋าตังค์เขาได้ครับเขาก็เลยยื้อชาลีไว้แล้วก็แจ้งตำรวจพอลุงแจ้งตำรวจบักชาลีก็วิ่งหนีตำรวจก็วิ่งไล่และชาลีก็เจอกับโจรพอดีครับโจรก็วิ่งหนีตำรวจเหมือนกันและบักชาลีก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านหุ่นตุ๊กตานะครับแล้วก็เข้าไปในห้องเขาวงกตกระจกส่วนโจรที่หนีตำรวจอยู่ก็ตามหนีเข้ามาในห้องกระจกเหมือนกันครับแล้วเขาก็เจอชาลีแล้วก็บอกให้ชาลีนะครับเอากระเป๋าตังค์มาคืนเขาแต่ชาลีไม่ให้นะครับโจรก็เลยไล่จับชาลีในห้องกระจกแต่ด้วย skill หลบหลีก เอ จี เลเวลเก้าสิบเก้าของชาลีนะครับบวกกับภาพสะท้อนอันพิศวงภายในห้องกระจกทำให้โจรไล่จับชาลีไม่ได้ได้แต่วิ่งชนกระจกแถมยังถูกชาลีเตะตูดไปหลายทีด้วย ระหว่างที่โจรยังติดอยู่ในห้องกระจก บักชาลีก็หนีออกมาจากห้องกระจกได้แล้วนะครับ แต่ก็มีตำรวจคนหนึ่งก็ดักรออยู่ด้านหน้า แต่พอดีชาลีก็ประสบโอกาสนะครับ ขณะที่ตำรวจตกใจพื้นที่เลื่อนได้ บักชาลีก็เลยหนีออกมาจากบ้านหุ่นตุ๊กตา แต่ก็ด้านมีตำรวจอีกนายหนึ่งดักทางออกไว้นะครับ บักชาลีก็เลยต้องตีเนียนเป็นหุ่นตุ๊กตาไป แหม่อย่างเนียน ต่อมานะครับโจรก็หนีออกมาได้ แล้วก็มาเจอกับชาลีก็บังคับให้ชาลีคืนกระเป๋าตังค์มา แต่พอดีนะครับตำรวจหันมาพอดี บักชาลีกับโจรก็เลยต้องตีเนียนเป็นหุ่นอีกครั้ง และบักชาลีก็ใช้ไม้ตะบองนะครับ ตีหัวโจรแล้วก็ขยับตัวแบบหุ่น เงี้แม่ยังห่าแต่ตีไปตีมาครับ โจรก็สลบเพราะโดนตีหลายที สเปลก็แตก บักชาลีก็หนีเข้าไปในบ้านกระจกอีกแล้วครับ แต่คราวนี้ก็โดนตำรวจจับได้ แต่เผอิญตำรวจหาทางออกไม่เจอครับ บักชาลีก็เลยประสบโอกาส ดิ้นหลุด แล้วก็ใช้ skill หลบหลีก AGI level เก้าสิบเก้า บวกกับภาพมายาในห้องกระจกวิ่งหนีออกมาได้ ในขณะเดียวกันที่โรงละครสัตว์นะครับเหล่าตัวตลกก็ทำการแสดงตลก โดยการวิ่งบนแท่นหมุน แต่ก็น่าเบื่อมากครับ คนดูนี่หาวกันวอดวอดแต่แล้วบักชาลีก็วิ่งหนีตำรวจเข้ามาครับ แล้วก็ขึ้นไปวิ่งบนแท่นหมุน พร้อมกับคุณตำรวจ แต่ปรากฏว่าคนดูชอบมากครับฮากันใหญ่เลย แถมบักชาลีก็วิ่งนอกรอบไล่ตามตำรวจทัน แต่ก็ล้มแล้วก็ทำให้ตำรวจสะดุดล้มกลิ้ง แถมก็ยังชนเจ้าของคณะล้มตามไปอีกคน เจ้าของคณะก็เถียงกับตำรวจนะครับว่ามาป่วนงานการแสดงของผมได้ยังไง ส่วนตำรวจก็เถียงไปว่าเขาตามจับผู้ร้ายอยู่ และการแสดงก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ ซึ่งการแสดงต่อไปก็คือการแสดงมายากลนั่นเอง แต่บักชาลีก็แอบแฝงตัวเข้าไปในชุดการแสดงนี้ด้วยครับ พอคุณตำรวจเห็นก็ไล่จับชาลีอีกครั้ง ก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับท่านผู้ชมได้เหมือนเดิม แต่สุดท้ายชาลีก็หนีออกมาข้างนอก แล้วก็หลุดรอดการตามของตำรวจได้นะครับ แต่ก็ได้ไปเจอกับตำรวจอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งตำรวจคนนี้ก็ตามจับโจรได้แล้ว บักชาลีก็เลยตัดสินใจนะครับ คืนของที่โจรมายัดไว้เนี่ยคืนตำรวจไป แล้วก็เดินแอบไปนอนหลังโรงละครสัตว์นะครับ ตัดกลับมาด้านใน คณะตัวตลกก็ทำการแสดงนะครับ แต่ปรากฏว่าผู้ชมไม่ฮาครับ แถมยังตะโกนด้วยว่าพวกเขาอยากดูบักชาลีมากกว่า แต่เจ้าของคณะก็ไม่รู้จะทำไงครับ เพราะบักชาลีไม่ใช่คนของเขา พอการแสดงจบลงบรรดาทุกคนในคณะก็มากินข้าวกันนะครับ แต่นางเอกก็ไม่ได้กินข้าวนะครับ เพราะว่าโดนพ่อสั่งทำโทษอยู่ คนในคณะก็สงสารเธอนะครับ ก็อยากจะเอาอาหารให้เธอกิน แต่พอดีเจ้าของคณะก็มาพอดีครับ แล้วก็ขู่ทุกคนไว้นะครับว่าใครแอบเอาอาหารให้ลูกกูกินเนี่ยกูจะไล่มึงออก พอหัวหน้าคณะเดินมาที่ด้านหลังนะครับ ก็มาเจอบักชาลีที่มาแอบนอนอยู่ บักชาลีก็ตกใจครับเพราะว่าคิดว่าโดนไล่ แต่เจ้าของคณะก็ดึงตัวชาลีไว้ครับแล้วบอกว่าอยากมาทำงานด้วยกันไหม บักชาลีก็ตอบตกลงไปเลยครับเพราะว่าตัวเองก็ไร้บ้านไร้งานมานานแล้ว เช้าวันต่อมา บักชาลีก็มาทำกับข้าวรอที่คณะเลยนะครับ โดยมื้อเช้าของเขาก็คือแซนด์วิชและก็ไข่ต้ม โดยไข่นั้นก็ได้มาจากไก่ในคณะนั่นแหละครับ แต่ระหว่างที่ต้มไข่ฟืนก็มอดครับ บักชาลีก็เลยไปหาฟืนเพิ่ม และนางเอกก็ออกมาพอดีครับ พอเห็นแซนด์วิชวางอยู่เนื่องจากตัวเองโดนทำโทษไม่ให้กินข้าวนะครับ เธอก็เลยหยิบแซนด์วิชของชาลีมากิน พอชาลีกลับมาเห็นก็แย่งแซนด์วิชคืนเลยครับ แต่พอรู้ว่านางเอกหิวเพราะอดข้าว ชาลีก็เลยสงสารครับ ก็เลยแบ่งแซนด์วิชให้ไปครึ่งหนึ่งและนางเอกก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ชาลีฟังนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าของคณะ แต่ตอนนี้ตัวเองโดนทำโทษให้อดข้าวอยู่ แต่พอพูดถึงพ่อไม่ทันขาดคำ คุณพ่อของเธอก็มาครับ และก็ดุนางเอกใหญ่เลยเพราะว่าเธอแอบกินข้าว แล้วพ่อของนางเอกนะครับก็เชิญตัวชาลีเข้ามาในคณะตลก แต่ก่อนจะไปบักชาลีก็แอบเอาไข่ต้มที่ตัวเองต้มไว้เนี่ยให้นางเอกไปนะครับเพราะรู้ว่านางเอกหิว และแล้วก็ถึงเวลาออดิชั่น บักชาลีก็เลยแสดงท่าทีตลกให้เจ้าของคณะดูนะครับ แต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ เจ้าของคณะก็เลยให้ทีมตัวตลกนะครับมาติววิชาตลกให้ แต่เพราะว่ามันเป็นมุกเตี๊ยมนะครับ แล้วก็มันฝืนธรรมชาติของชาลี มันก็เลยออกมาไม่ตลกนะครับ แถมพอถึงตอนเล่นมุกครีมโกนหนวดนะครับ บักชาลีก็เผลอเอาครีมโกนหนวดเนี่ยไปป้ายหน้าเจ้าของคณะไป เล่นไม่ฮายังทำกูเลอะอีก บักชาลีก็เลยถูกเจ้าของคณะไล่ตะเพิดไปเลยครับ พอถึงเวลาการแสดงจริง บักชาลีดูเหมือนว่าจะชอบนางเอกนะครับ เขาก็เลยแอบเจาะรูดูนางเอกจากข้างนอก แต่ก็เกิดเรื่องจนได้ครับ เพราะว่าคณะตลกนั้นประท้วงแล้วก็ลาออก พี่บึกลูกน้องของเจ้าของคณะนะครับ ก็เลยไปฟ้องเจ้าของคณะว่าไอ้พวกตัวตลกมันลาออกหมดแล้ว เจ้าของคณะก็เลยบอกว่าไปหาใครก็ได้มาเล่นแทนไว้ก่อน พี่บึกก็เลยไม่รู้จะไปหาใครครับ พอดีบักชาลีมันแอบดูนางเอกอยู่ พี่บึกก็เลยเลือกชาลี แล้วก็ใช้ให้ชาลีช่วยขนของอุปกรณ์ในการแสดงนะครับ แต่พอดีก็มีลาตัวหนึ่งครับ ไม่รู้มันถูกโฉลกอะไรกับชาลี มันก็ไล่ฟัดชาลีนะครับ บักชาลีก็เลยวิ่งหนี พุ่งไปหาท่านผู้ชม ท่านเอาท่านผู้ชมฮาเลยครับ แถมบักชาลีก็ยังเดินถอยหลังล่วงพุทเข้าไปในถัง เล่นเอาฮาเข้าไปใหญ่อีก แต่พี่บึกก็สั่งให้ชาลีนะครับไปช่วยขนโต๊ะมายากลของนักมายากล แล้วนักมายากลก็บอกว่านะครับอย่ากดปุ่มข้างโต๊ะเด็ดขาด แต่ระหว่างขนโต๊ะ บักชาลีก็เผลอไปกดปุ่มเข้าจนได้ครับ สิงสาราสัตว์ที่แอบอยู่ในโต๊ะมายากลนะครับ ก็หนีหลุดออกมาหมดเลยทำเอานักมายากลปวดกระบาลเลยครับ แล้วเขาก็ไปฟ้องหัวหน้าคณะว่าไอ้บักชาลีเนี่ยทำมายากลเขาพังหมดแล้ว แต่เจ้าของคณะก็สังเกตเห็นนะครับว่าการที่บักชาลีทำตัวเปิดๆเนี่ยมันกลับทำให้คนดูชอบ เขาก็เลยตัดสินใจเอาชาลีเข้ามาอยู่ในคณะอีกครั้งครับ ในวันต่อมานะครับเป็นช่วงที่นางเอกกำลังซ้อมกายกรรม แต่เธอเองก็ยังถูกทำโทษให้อดอาหารอยู่นะครับ บักชาลีก็เลยสงสารก็เลยแอบโยนอาหารให้เธอนะครับ แต่เผอิญพ่อกับพี่บึกก็มาพอดี บักชาลีก็เลยแอบโยนของให้นางเอกอย่างเนียนๆนะครับ ซึ่งก็ได้ผล แต่มาพลาดอันสุดท้าย พายที่บักชาลีโยนให้นางเอกนะครับ นางเอกรับพลาด มันก็เลยตกใส่หัวพี่บึกนะครับ บักชาลีก็เลยแก้ตัวแทนนางเอกนะครับว่านกมันขี้ใส่ เอ๊ะ นกอะไรมาขี้เยอะขนาดนี้วะ แต่เจ้าของคณะนะครับก็รู้ว่าบักชาลีเนี่ยชอบเอาอาหารแอบไปให้นางเอก เขาก็เลยสั่งพี่บึกนะครับให้จับตาดูชาลีดีๆ แล้วก็หางานให้เขาทำเยอะๆ มันจะได้ไม่แอบไปร้อยของให้นางเอก และพอดีมีม้าในคณะนะครับมันป่วย พี่บึกนะครับก็เลยให้ชาลีเนี่ยเป่ายาเข้าคอม้าให้หน่อย แต่ปรากฏว่าม้ากลับเป็นฝ่ายเป่ายาเข้าคอชาลีแทนครับ ชาลีก็เลยวิ่งดิ้นใหญ่เลย แถมยังถูกลาเจ้าเก่าวิ่งไล่ฟัดอีก แต่บักชาลีก็ดันหนีเข้าไปในกรงสิงโตครับ แถมยังซวย เพราะเวลาจะออกประตูดันล็อกซะอีก บักชาลีก็เลยพยายามหนีออกอีกทางหนึ่งครับ แต่ก็ดันเจอเสือเมียว เฮ้ย เสือไม่ใช่แมว นั่นแหละครับ พอดีสิงโตแล้วปะเสือ บักชาลีก็เลยไปไหนไม่ได้ครับ แถมหมาก็ยังมาไล่เฮาอีก แต่พอดีนางเอกก็ผ่านมาพอดีครับ บักชาลีก็เลยขอให้นางเอกเปิดประตูให้ แต่นางเอกก็ดันเป็นลมซะงั้นครับ และความซวยก็มาถึง พอสิงโตตื่นแล้ว บักชาลีก็กลัวจะตัวแข็งครับ แต่ปรากฏว่าสิงโตกลับไม่ทำอะไรชาลีครับ แล้วก็กลับไปนอนต่อ และพอดีนางเอกก็ฟื้นนะครับ แล้วก็เปิดประตูให้ชาลี บักชาลีก็เลยทำเป็นแมนไม่กลัวสิงโตนะครับ และเข้าไปแย่สิงโต เฮ้ พอโดนเจ้าเหมียวคำรามใส่บักชาลีก็ขึ้นไปอยู่บนเสาเรียบร้อยแล้วครับแล้วนางเอกก็แซวชาลีนะครับไหนบอกว่าไม่กลัวสิงโตไงแล้วพี่บึกก็ตามมาเจอชาลีจนได้ครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอายาม้าที่เข้าคอเนี่ยออกให้โดยการเตะตูไปหนึ่งทีแล้วก็ได้ผลซะด้วยและต่อมานะครับบักชาลีก็มานั่งคุยเล่นกับนางเอกแล้วพ่อของเธอก็มาเห็นเข้าแล้วก็ดุด่าแล้วก็ตีนางเอกใหญ่เลยเพราะว่าทำไมไม่ไปซ้อมพอบักชาลีเห็นอย่างไงก็ทนไม่ได้ครับแล้วก็ขู่กับเจ้าของคณะไปว่าถ้ายังตีลูกอีกเดี๋ยวผมจะลาออกนะด้วยบักชาลีเป็นตัวเงินตัวทองเอ้ยตัวทำเงินตัวทำทองนะครับเจ้าของคณะก็เลยไม่อยากเสียคนอย่างชาลีไปเขาก็เลยสัญญากับชาลีนะครับว่าจะไม่ตบตีนางเอกอีกและด้วยการที่บักชาลีนะครับเป็นดาวตลกยอดนิยมไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนก็มีคนดูเพียบเจ้าของคณะก็เลยเอาอกเอาใจชาลีเป็นอย่างดีครับรวมถึงใจดีกับนางเอกขึ้นมากแต่แล้ววันหนึ่งครับนางเอกก็ไปหาหมอดูในคณะเนี่ยแหละหมอดูก็ทายนางเอกนะครับว่าเธอจะได้แต่งงานเร็วๆนี้โดยเนื้อคู่ของเธอก็คือชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ใกล้ตัวเธอและบักชาลีก็แอบได้ยินพอดีครับเขาก็เลยดีใจแล้วก็แอบไปหาเพื่อนตัวเองนะครับที่เป็นตัวตลกแล้วก็ขอซื้อแหวนจากเพื่อนตัวตลกเขานะครับเพื่อที่จะใช้ขอนางเอกแต่งงานแต่ทว่าชายหนุ่มรูปงามตามคำทำนายนั้นไม่ใช่ชาลีครับแต่กลับเป็นนักกายกรรมรูปงามที่มีชื่อว่าเล็กซ์คนนี้นี่เองครับซึ่งเขาได้รับเชิญมาจากพ่อนางเอกนะครับให้มาแสดงร่วมกับคณะละครสัตว์ของเขาและราวกับบุพเพสันนิวาสนะครับพอเล็กซ์มาเจอนางเอกเข้าก็ปิ๊งกันเลยพอนางเอกมาเจอเล็กซ์นะครับเธอก็มาบอกแม่หมอนะครับว่าเธอเจอเนื้อคู่ตามคำทำนายแล้วแล้วบักชาลีก็ดันได้ยินด้วยนะครับ และเขาก็อกหักดังป๊อกเลยเพราะว่าชายที่เป็นเนื้อคู่ตามคำทำนายนั้นไม่ใช่เขาพอชาลีอกหักนะครับเขาก็เล่นตลกได้ไม่ฮาเหมือนก่อนเขาก็โดนหัวหน้าคณะด่าใหญ่เลยครับว่าทำไมมึงไม่เล่นตลกได้เหมือนเมื่อก่อนวะแถมบักชาลีก็ต้องมาทนเห็นภาพบาดตาบาดใจนะครับเพราะว่าเลสกับนางเอกนะครับก็มาจีบกันต่อหน้าเขาเลยแต่บักชาลีก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากได้แต่คิดว่าเขาสามารถอัดเล็กให้ล้มลงไปกองกับพื้นได้แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความคิดเท่านั้นเพราะว่าในความจริงแล้วชาลีนี้สู้เล็กไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าเล็กจะหล่อกว่าสูงกว่ามีความสามารถมากกว่าซึ่งชาลีเองก็เป็นแค่ตัวตลกตัวเตี้ยมอตอซึ่งเอาอะไรไปเทียบกับเขาไม่ได้เลยพอถึงเวลาที่เล็กทำการแสดงนะครับเขาก็โชว์พลังความสามารถของเขาอย่างเต็มที่สามารถไต่เชือกขึ้นไปโดยไม่ต้องใช้ขาสามารถเดินไต่เชือกโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยแถมยังสามารถถอดเสื้อผ้าโชว์ขณะไต่เชือกอยู่และยังสามารถขี่จักรยานไต่เชือกลงมาได้อย่างนิ่มนวลแม่ทั้งหล่อทั้งเก่ง perfect ขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมนางเอกถึงเลือกเล็กซ์บักชาลีก็เลยได้แต่มองตาปิบๆครับแล้วก็คิดได้แต่ว่ากูจะต้องเก่งเหมือนมึงให้ได้และหลังจากนั้นนะครับบักชาลีก็เลยพยายามซ้อมเล่นกายกรรมดูแต่ก็โดนเจ้าของคณะด่าใหญ่เลยครับว่าหน้าที่ของมึงคือเล่นตลกเว้ยไม่ใช่เล่นกายกรรมหลายวันต่อมานะครับจู่ๆเล็กก็หายตัวไปเจ้าของคณะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยหาการแสดงอื่นมาคั่นไปก่อนก็เลยเป็นโอกาสของชาลีนะครับที่จะได้ขึ้นแสดงแทนเล็กซ์แต่เนื่องจากบักชาลีนะครับฝีมือยังไม่ถึงขั้นเขาก็เลยขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยโดยเขาจะผูกติดตัวเองกับเชือกนะครับและให้เพื่อนเนี่ยช่วยดึงพอทุกอย่างพร้อมบักชาลีก็เลยไต่เชือกขึ้นไปครับแล้วก็เล่นกายกรรมไต่เชือกให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะชอบนะครับแต่ด้วยการที่บักชาลีมันมี safety อยู่นะครับบักชาลีก็เลยเล่นใหญ่เลยแล้วก็เล่นไปกำท่ายากแต่พอเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าเชือกหลุดครับบักชาลีก็ยังเล่นใหญ่ต่อแต่พอเห็นว่าเชือกหลุดแล้วนี่น่าเสียเลยครับแถมยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมีลิงมาป่วนอีกลิงก็เลยจับชาลีถอดเสื้อผ้าขณะที่อยู่บนเชือกแถมลิงตัวหนึ่งก็ยังซนปล่อยไม้โหนมากระแทกหัวชาลีทำเอาชาลีเกือบร่วงเล่นเอาท่านผู้ชมนี่เสียวไปตามๆกันเลยถึงแม้จะทุลักทุเลแต่บักชาลีก็ไต่เชือกมาจนถึงจักรยานจนได้แล้วก็ปั่นจักรยานลงมาซิ่งเป็นไอ้มดแดงชกคือไล่ดา แล้วก็ไปชนตูเจ้าของร้านโชห่วยหน้าทิมและพี่บึกนะครับก็ไปฟ้องเจ้าของคณะว่าการแสดงล่มแล้วพอดีแกก็ไปชนลูกสาวตัวเองนะครับแกก็เลยพานใส่ลูกสาวตัวเองพอดีบักชาลีก็กลับมาพอดีครับพอเห็นเจ้าของคณะจะตบลูกสาวอีกแล้วบักชาลีก็เลยซัดเจ้าของคณะไปเลยครับพอเจ้าของคณะโดนบักชาลีอัดเข้าอย่างนี้ก็เลยโกรธชาลีนะครับแล้วก็ไล่ชาลีออกเลยหลังจากที่บักชาลีโดนไล่ออกแล้วนะครับคืนนั้นบักชาลีก็เลยต้องตั้งแคมป์กลางป่าแต่ปรากฏว่านางเอกก็ตามชาลีมาครับโดยเธอบอกว่าเธอไม่อยากอยู่ที่คณะอีกแล้วเพราะว่าโดนพ่อทำร้ายแต่บักชาลีก็บอกว่าหนีตามผู้ชายแบบนี้มันไม่ดีนะแต่ยังไงซะนางเอกก็ยังยืนกรานครับว่าเธอจะไม่กลับไปที่คณะอีกแล้วและในที่สุดบักชาลีก็เลยตัดสินใจเสียสละครั้งใหญ่โดยการแอบกลับไปที่คณะอีกครั้งนะครับโดยที่ให้นางเอกรอที่แคมป์ของเขาก่อนและบักชาลีก็ไปหาเล็กซ์นะครับแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้เล็กซ์เนี่ยพานางเอกหนีแล้วก็ไปแต่งงานกันโดยใช้แหวนที่ชาลีซื้อมานะครับเอาไปให้เล็กซ์เนี่ยขอนางเอกแต่งงานแน่นอนครับเล็กซ์ก็ตอบตกลงไปในวันรุ่งขึ้นนะครับเล็กซ์กับนางเอกก็ได้แต่งงานกันที่โบสถ์โดยมีชาลีเป็นพยานนะครับและทั้งสามคนก็กลับไปที่คณะนะครับเพื่อไปหาพ่อนางเอกเล็กซ์ก็ออกตัวเลยครับว่าตัวเองเนี่ยพานางเอกหนีเองและทั้งคู่ก็แต่งงานกันแล้วนะครับแล้วก็โชว์ทะเบียนสมรสให้พ่อนางเอกดูด้วยพอเห็นว่าลูกตัวเองนี่แต่งงานกับผู้ชายดีๆนะครับพ่อนางเอกก็เลยยอมรับได้และก็ยอมให้นางเอกนะครับแต่งงานอยู่กินกับเล็กซ์พอทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับนางเอกกับเล็กก็เลยจะชวนบักชาลีเนี่ยไปอยู่ด้วยแต่บักชาลีก็ปฏิเสธไปครับเพราะว่ากลัวเป็นก้างขวางคอและแล้วนะครับเล็กซ์กับนางเอกก็ได้ออกเดินทางไปด้วยกันส่วนคณะละครสัตว์ก็ได้แยกย้ายและเดินทางไปทำการแสดงที่อื่นต่อปล่อยให้บักชาลีนั่งเหงาอยู่คนเดียวนั่นแหละครับจากดาวตลกแห่งคณะละครสัตว์ในตอนนี้บักชาลีก็กลับมาเป็นคนจรจัดผู้น่ารักเช่นเดิมจบแล้วจ้าเป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนคณะละครสัตว์นี่ก็เป็นตอนยาวอีกตอนนะครับที่ผมขอบอกเลยว่าผมไม่เคยดูตอนนี้มาก่อนแต่พอดูแล้วก็สนุกใช้ได้เลยครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งความตลกและความดราม่าผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมชอบหลังจากที่ดูแล้วแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับบักชาลีตอนนี้หรือว่าจะแนะนำบักชาลีตอนอื่นๆให้ผมสปอยอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับเอาละครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ